หนิงฝากถึงแซน ต้องบอกว่าหนึ่งช่วงสำคัญในรายการคุยแซบโชว์ เมื่อหนิงปณิตาที่ฝากบอกแซนกลางรายการหลังประกาศสู้คดีฟังแล้วเจ็บจี๊ด ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งช่วงสำคัญในรายการคุยแซบโชว์เมื่อหนิงปณิตาเรียกได้ว่าไม่จบง่ายๆ เมื่อแซนวิสาพัฒน์พร้อมทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม ให้ดำเนินคดีกับจินจรินธรรมวัฒนะ สามีของผู้จัดดังหนิงปณิตาในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังถูกคู่กรณีโพสต์ข้อความทำให้เกิดความเสียหาย โดยค่าเสียหายอาจจะถึงหลักเจ็ดหลักแปดเลยทีเดียว ฝากบอกแซนกลางรายการหลังประกาศสู้คดีฟังแล้วเจ็บจี๊ด ต้องบอกว่าล่าสุดหนิงปณิตานั้นก็ได้ยอมเปิดปากแล้วครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์หลังสามีจินประกาศสู้คดีแซนวิสาพัฒน์โดยชมพู่ก่อนบ่ายได้กล่าวว่าหลังจากโพสต์ภาพสามีเข้าไปคอมเมนต์หนิงได้ตอบว่าเขาก็ไม่ได้ด่าใครนะแซนไม่พอใจเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจข้อหาพี่จินหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพื่อความสะใจเอา เจ็ดถึงแปด หลัก โดยหนิงได้ตอบว่า ตามโซเชียลอยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้ตามเยอะเพราะติดงานละครอยู่เหมือนกันรู้สึกเหมือนคนไทยทั่วประเทศแหละขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยไม่ต้องห่วงเลยคืออย่างที่หนิงบอกที่โพสต์ไปพี่ๆนักข่าวเพื่อนๆทุกคนตกใจโทรมากันแต่หนิงเองดันไม่ได้รับโทรศัพท์ไม่ได้หนีใครแต่ละครเร่งจะออกอากาศคนโน้นคนนี้ติดโควิดผู้กำกับติดโควิดหนิงก็ลงไปอยู่ในตำแหน่งนั้นงานมันเร่งมากไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้กังวลอะไรเขาบอกว่าการโพสต์ของพี่จินทำให้ทัวร์ไปลงที่เขาอันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างหนิงได้ตอบว่าจริงๆทัวร์ก็ลงอยู่แล้วหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับจินสำหรับตัวหนิงเองรู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับจินแล้วไม่ได้ว่าใครเขาก็พูดของเขาลอยๆดำเนินการอย่างไรหนิงตอบว่าจินได้แต่งตั้งทนายตั้มแล้วรอทนายตั้มกลับมาจากฝรั่งเศสก่อนก็ประมาณหลังวันที่สิบหลังจากนี้ก็ไปถามทนายตั้มเอาคุยกับทนายแนะนำอะไรบ้างหนิงตอบว่าทุกอย่างมันอยู่ในกระดาษมันยังไม่ได้เป็นคดีความที่ใช้คำว่าสำนวนเอาว่ารอทนายตั้มรอนิดนึงค่าตัวเขาไม่ได้ถูก เจ็ดถึงแปด หลักเลยหนิงตอบว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเป็นคนที่สังคมรู้จักเขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ และหนึ่งช่วงในรายการคุยแซบโชว์เมื่อชมพู่ก่อนบ่ายได้ถามหนิงปณิตาจากที่สัมภาษณ์แซนฝากหลายอย่างเลยอยากบอกอะไรไหมถ้าเขาดูอยู่ หนิงได้ตอบว่าเดี๋ยวรอทนายตั้มน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแต่อย่าไปตีความว่าหนิงไม่กล้าพูดอะไรนะเวลาทำอะไรหนิงจะไม่ทำอะไรเพื่อความสะใจทำอะไรต้องทำเพื่อส่วนรวมเพื่อน้องที่หนิงรักและเป็นน้องที่หนิงเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรักเขาและทุกคนอยากได้ความจริงก็รอทนายตั้ม